ครับสลามุอะลัยกุมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาสำรวจชุมชนมุสลิมนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยสารภาพสิบสามนะวันนี้จะไปที่ชุมชนมัสยิดบ้านสมเด็จนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งชุมชนมุสลิมนะครับในกรุงเทพนะครับผมกำลังเดินไปนะฮะ ก็จะเป็นซอยเข้าไปด้านในนะฮะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเดินที่นี่นะครับผมตอนตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับอยากจะไปหาอาหารเช้ากินกัน อืมร้านเพียบเลยนะครับ ไปเราเดินดูกันดีกว่านะ โจ๊กก็มีนะครับเป็นอาหารเช้า นี่ อาหารเยอะมาก ร้านเยอะมากนะครับทุกคน นี่เลย เป็นมัตตบะนะครับ ข้าวแกงนะฮะ อันนี้ขนมจีบกล่องเท่าไหร่ครับ เออสบายดี เอาขนมจีบกล่องเดียวครับ สองไม้ก็ได้ครับ น่ากินมากนะครับทุกคน บิสมิลลาห์โอ้ชิ้นใหญ่มากเนี่ยบิสมิลลาห์ อร่อยมากทุกคนเนื้อแบบ จุกๆนะครับผมเนื้อนั่นแบบคุ้มอ่ะได้สี่สิบบาท ก็ตกลงประมาณลูกละ ห้าบาทนะไก่ทอดนะบิสมิลลาห์ อัสสลามุอะลัยกุมยาอะฮลัลกุโบร อินชาอัลลอฮ์ ที่นี่ นี่คือสุสานของมุสลิมนะครับซึ่งติดกับ ตัวมัสยิดเลยนะครับ ซึ่งที่นี่มาชาอัลลอฮ์ดูร่มรื่นสงบมากนะครับ นะทุกคนคือเต็มไปด้วยกับ ต้นไม้นะฮะ คือผมเดินทางก็บ่อยนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นโกโบที่ไหนที่แบบ ร่มรื่นแบบนี้มาก่อนนะครับซึ่งตามหะดีษของท่านนบีนะก็ให้เราปักต้นไม้นะครับที่หลุมฝังศพของ ญาติพี่น้องหรือว่าหรือว่าพ่อแม่ของเรานะครับ เพราะว่าตัวต้นไม้เนี่ย ถ้ามันยังอยู่นะครับมันก็จะคอยดุอาให้กับพี่น้องของเรานะครับที่ได้จากไปแล้วเกือบทุกหลุมฝังศพนะครับก็จะมีต้นไม้ ที่เขาปลูกไว้นะครับ ซึ่งมาชาอัลลอฮ์มากๆนะฮะดูแต่ว่าบางทีนะครับถ้านี่คือถ้าปลูกแบบนี้ตลอดนะครับก็จะไม่มีที่ฝังนะฮะ เป็นบริเวณภายในนะครับ ปิดไฟนะครับก็แต่ก็ดูสวยงามนะครับเดี๋ยววันนี้วันศุกร์นะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศ วันศุกร์ละหมาดวันศุกร์ที่นี่ให้ดูนะครับ เนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็มีสองชั้นนะครับ ผมชอบมามัสยิดเพราะว่าอยากจะดูสถาปัตยกรรมแต่ละที่นะครับก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยที่นี่ก็จะมีเท่าที่สังเกตก็จะเป็นมีงานศิลปะนะครับเป็นตัวไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ ซึ่งผสมผสานกับอาคารที่เป็นหินอ่อนนะฮะ งดงามมากๆมัสยิดบ้านสมเด็จนะครับ ซึ่งชื่อภาษาอาหรับเรียกว่ามัสยิดนูรุลมูบีนนะครับผมตัวโดมนี้จะคล้ายๆกับ ที่บรูไนครับที่ผมไปมา มันจะงดงามมากๆนะที่ประตูมัสยิดก็คือเข้ามัสยิดได้หลายทางมากๆนี่เป็นหนึ่งประตูนะ ที่ทะลุน่าจะไปชุมชนนะครับ อ่าเดินดูกันดีกว่า อะไรกุ้งครับ
สลาม
นี่เขาเรียกขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมครกเขียวครับขนมครกสิงคโปร์
อ๋อโอ้ขนมสิงคโปร์เลยนะเนี่ย
ครับขนมครกสิงคโปร์ซอนเดินมาจากสิงคโปร์แล้วมั้ง
อ๋อ
ของพวกชุดเยาวาเขาทำขาย
ขอขอลองสักกล่องหนึ่งเท่าไหร่ครับกล่องเท่าไหร่ครับยี่สิบนะครับ
ยี่สิบครับ ลองชิมดูครับ
ได้ได้ครับ
ลองได้มาคนเดียวแล้วครับวันนี้อยู่ทุ่ง
<laughs> ครับผมคนเดียวครับผมจะกันรอครับ
ลองชิมดูครับ
ได้ได้ครับ
ถูกใจก็โปรโมทให้ด้วยแล้วกัน
ได้ได้
ขายทุกวันเสาร์เสาร์อาทิตย์หยุดนะ
เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับโอเค
วันเสาร์ก็จะมีบ้างวันอาทิตย์จะหยุด
ได้ได้
ไม่เกินสามโมงเช้ามีอยู่ครับ อันนี้ร้อนๆลองชิม
อ๋อจาซากัลลอฮ์
ร้อนๆนะครับระวังนะครับร้อนสิงคโปร์นะบิสมิลลาห์เขาเรียกว่า
บิลละ อืม หอมครับ
อันนี้ดูดูบีบครับใส่ใบเตยแท้ๆเลยนะแบบบีบคั้นนะแล้วก็ใส่ ไม่มี
อันนี้คือใหม่ๆนี่คือกรอบอร่อยครับเดี๋ยวก็แล้วครับอันนี้เดินเดินไปได้เลย
ได้ได้ได้ครับเข้าไปถ้าเลยไปก็มีละอองเดินไม่ดีครับ
ผม ครับครับ ครับก็แวะอุดหนุนขนมครกสิงคโปร์นะครับนี่ครับอินชาอัลลอฮ์ชุมชนชุมชนแต่ก่อนนะครับก็อยู่ติดๆกันนะครับผมแล้วก็เป็นซอย ก็เดินดูเรื่อยๆนะครับสำรวจชุมชนนะครับผมก็เป็นร้านค้าแบบ อืม นี่ชื่อว่าตรอกมัสยิดบ้านสมเด็จสิบสามนะครับซอยเยอะมากนะครับเดินมาแบบไม่รู้ทางนะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะเป็นเขตชุมชนมุสลิมนะครับเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด อันนี้ก็เป็น สนามบอลนะฮะ นะครับบ้านหลังนี้แมวเยอะมาก นี่สอง อืม หลายตัวเลยครับบ้านนี้ นี่น้องแมว แล้วถามว่ามาทำอะไรแถวนี้ เชียว ไหน น้องงงนะครับว่ามาทำอะไร ครับผม นี่นะฮะก็ ออกมาทะลุซอยตรงนี้นะครับ แถวนี้นี่คือห้องเช่าเยอะมากนะเพราะเป็นติดกับ อ่ามหาวิทยาลัยนี่ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับน่าจะทะลุทางเข้าเมื่อกี้นะที่มาครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ครับผมขอบ
อันนี้ ไข่มุกผมให้
ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
อืม เข้มข้นมากนะครับชานมไข่มุกแต่เป็นชาไทยนะฮะ เดี๋ยวก็จะเป็นแผนแผนผังนะครับของ ตัวชุมชนนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นป้ายชุมชนนะครับมัสยิดบ้านสมเด็จ นะฮะ อืม มัสยิดนะครับ ถ้าก็จะเป็นซอย เรียบมัสยิดนะครับ ที่นี่ก็มาก็ต้อง รู้ซอยนิดนึงนะเพราะว่าเท่าที่เดินมาก็สับสนพอสมควรนะ เนี่ยก็จะมีโรงเรียนด้วย ถามนิดนึงได้ไหมครับ
นะ
ชุมชนนี้คือเดิมมุสลิมนี่คือมาจากที่ไหนครับปัตตานีหรือว่าชวาอะไรอย่างเงี้ย
มาจากปัตตานี
ปัตตานีใช่ไหมครับ
มาที่ต้นสนนะนะอ่ามาที่ต้นสนนะเนี่ยเขารุ่นเก่าเลย
อ๋อก็คือเมื่อก่อนเหมือนเหมือนกับมาแล้วก็เขาก็คล้ายๆครับค่อยๆแบบอะไรไปแบ่งเป็นชุมชนชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าแบ่งเป็นชุมชนชุมชน
ประมาณนี้
มูลนิธิของเปรมตีนาสุรานนท์เนี่ยเขาจะมาเชื่อมกับอารีวงศ์อาริยะ
ครับ ครับ
แล้วเขาจะจัดมาเกือบทุกปีนะทุกปีสามสี่ร้อยคนนะ เอานักเรียนนักศึกษามาเยี่ยมชมว่าชุมชนมุสลิมที่นี่เขาอยู่กันยังไง
ครับ
มีทั้งพุทธมีทั้งคริสต์มีทั้งอิสลามมีทั้งคือ
ครับผม
จีน อยู่หมดเขาอยู่กันได้ยังไงก็ก็มีคนขึ้นพูดขึ้นอภิปราย
อ๋อ แล้วชุมชนนี้ประมาณถึงร้อยปีได้ยังครับหรือว่าเกินละ
กว่า
เกินแล้วใช่ไหม
กว่ากว่าแล้วรุ่นเก่าเลยพอทางโน้นมา เอามาพูดว่าทางโน้นเขาอยู่กันยังไงอะไรยังไงทางใต้
เหมือน เหมือนมาดูว่าพี่น้องของเราที่นี่เขาอยู่กันยังไงในชุมชน
ใช่ที่เขาอยู่กันไงเขาอยู่รวมกันหลายศาสนาทำไมเขาอยู่ได้
อ่า
น้อย
เดินผ่านในซอยนี้ก็ทะลุวัดได้แล้ว
อาจจะรู้ถึงวัด
อ๋อเออใกล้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 ๆนี้
อ่าอ่าอ่า ถ้ามีเวลาไปเยี่ยมมัสยิดกุดีขาวนะ
ไกลไหมครับ
วัดมัสยิดกุดีขาวเออช่างรุ่นก่อนรุ่นสมัยก่อนนี่ทางทางช่างทางทางหลวงทางรัฐบาลก็ทำให้ ทำเหมือนวัด
มัสยิดกูดีใช่ไหมครับผม
กดีขาวกุดีขาว มัสยิดมัสยิดบางหลวงเออ
อนุรักษ์เอาไว้อะ
อ่า
ของกรมศิลปะ
กรมศิลปากรเขามาดูแลอยู่
โอ้มาชาอัลลอฮ์
เหมือนเหมือนวัดทุกอย่างเลยเหมือนโบสถ์อ่ะเหมือนโบสถ์เหมือนวัดเลยรุ่นก่อนเลยก็ทำอย่างนั้น
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
อ่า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 นี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า อ๋อนี่คือมัสยิดใช่ไหมครับผม
มัสยิดเนี่ยก็เรียกว่ากดี
อ๋อนี่ไงมัสยิดบางหลวง
กดีบางหลวงอืมอืม อ่าไม่หรือไม่ได้แล้วกรมศิลปากรเขามามาดูแลให้จะสร้างอะไรจะทำอะไรไปบอกเขาที่เขามาจัดให้
อ๋อ ก็คือเขาเหมือนกับให้เป็นทรงนี้หรือคืออนุรักษ์เลย
เอาอยู่ไปตลอดอนุรักษ์ไว้เลยว่าเมื่อแรกๆสมัยแรกๆอิสลามเนี่ยสร้างสร้างสุเหร่าเนี่ยเป็นนี้เหมือนวัดนี่เพราะช่างที่มาทำช่างทางพุทธเขามาทำให้อ่า
เดี๋ยวต้องเราต้องลองแวะไปเยี่ยมชมแล้ว
ข้ามข้ามสะพานเจริญพาดไปนี่ก็เลี้ยวเข้าไปแล้ว
โอเค
มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ได้
อ่าได้เฮ้ยผมผม
อ่ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ขับมอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวชาลอตเดี๋ยวแวะไป
อ๋อได้ได้เลยได้เลยได้
วันกิยามะห์ ก็ใกล้ คืบคลานเข้ามาหาเราทุก วินาที อารมณ์
ดู
ฮะ
ถึงงานยังวันนี้
มาถึงตอนพอดีเขากำลังไอ้นั่นอาจารย์พอดี
เออ ถ่ายบล็อก
นี่นี่นี่หยุดวันไอ้นี่อ่ะหยุดวันศุกร์
เดี๋ยวข้าวก่อนนี่ข้าวร้านนี้ใช่ไหมสู
ฮะ ร้านนู้นร้านตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
ได้ได้ได้สูเลือกร้านเลยเออครับผมอันนี้บางเขาขายขนมเมื่อกี้แวะซื้อจำได้จำได้
อ๋อ หลานหลานภรรยา
โอเคครับกลับมาครับครับครับ ครับเดี๋ยวทานข้าวเที่ยงแล้วผมละหมาดวันศุกร์ เลยครับแช่เย็นสองนะครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวอะไรมา
ครับเดี๋ยวทานข้าวกัน
กอซาลีกอซาลีบางกอก
ขอบคุณครับ นี่ ข้าวซอยครับผม
อันนี้ก็
อาจารย์จากมหาวิทยาลัย อะไรนะสวนสมเด็จ
ราชภัฏ
ราชภัฏ
บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
บ้านสมเด็จ
อยู่ข้างหลังมัสยิดอันนี้ข้างนี้เรามีข้างหลังมัสยิดหน่อยแล้วมีทางนี้โซนนี้
อืม
นี่ ร้อยสามสิบหรือร้อยสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่อ่ะ
โอ้ร้อยสามสิบปี
เออร้อยสามสิบปี
นานมาก
พอๆกับมหาลัย มา
มหาลัยก็ร้อยกว่าปีเหมือนกัน
ร้อยสามสิบกว่าปีแล้วมาตั้งแต่สมัยรสี่เออบ้านสมเด็จนี่แหละนี่มหาลัยเขาแกก็ถึงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวเข้าไปดูเลยเดี๋ยวได้จับประตูนี้มันก็เดินแล้วก็เดินออกมาได้
นี่นะ อ๋อ อ๋อ แวะเข้ามา ชมมหาวิทยาลัย
ราชภัฏบ้านสมเด็จ
ราชภัฏบ้านสมเด็จนะครับผม
สมเด็จเจ้าพระยา คลินิก ช่อชมพูคลินิกแพทย์แผนไทยอะไรไทยมัสศาสตร์อันนี้เป็นคณะวิทย์
อ๋อ
นี่ไงเนี่ยครับมีหมอมีอะไร เนื้อที่ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบไร่
โอ้ก็กว้างอยู่นะเจ็ดสิบ
กว้างอ่าอันนี้อันนี้โซนหนึ่งนะ
อันนี้แค่โซนเดียวใช่ไหมแต่ว่าถ้าแถวเนี้ยรู้สึกว่าเดินสบายมันเดินทะลุกันได้
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปโซน ใช่อันนู้นก็เดี๋ยวก็ไปแล้วก็รู้อันนู้นก็อาคารเรียนอยู่ มีห้องละหมาดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อที่นี่คือห้องละหมาดมีตึกนี้
มีมีห้องละหมาด
เออเงียบดีจังไม่มีคน <laughs> ชอบผมชอบบรรยากรรยากาศมาอะไรแบบ
เงียบเงียบรักคอมพิวเตอร์ คือเปลี่ยนอธิการบดีพอดีเขาก็เลยอธิการแต่ละคนก็จะมีวิสัยทัศน์แตกต่างกันไง
ก็เลย ครับ
อ่านี่อันนี้คือด้านหน้าของ
อืม
บ้านสมเด็จแล้ว
วันนี้ได้มาเยี่ยมชม ของสูนี้ต้องข้ามไปไหนนี่
นะ
เดี๋ยวเลยออฟฟิศสูอยู่ตรงไหนอยู่วะ
ตึกเนี่ยตึกคณะมนุษย์
อ๋อนั่นไงโอเค
ตึกคณะมนุษย์ ศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาคซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการในสมัยรัชกาลที่ห้า
ครับอยู่ ที่คณะครุศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จครับตรงนี้ก็คือบ้าน
บ้านเอกนาถ
บ้านเอกนาถนะครับ
อันนี้อันนี้ของพระพี่นางซึ่งเป็นอะไรนะ
สมเด็จพระเจ้า
เป็นป้าของรอสิบอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาปลูกไว้อย่างเงี้ย อันนี้พวกตระกูลบุญนาค
อ๋อ งามมากเดี๋ยว
แต่ก่อนก็จะเปิดข้างในให้ชมเลยด้วย
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้ปิดนะครับเข้าไม่ได้
เออโอ
ครับตอ้นนี้จะพาทุกคนมาที่สวนลอยฟ้านะครับผมอยู่ด้านบนนู้นนะฮะนี่ก็เป็นสะพานที่ฝั่งไปฝั่งธนนะครับนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกนั่นก็เลยแวะมาเที่ยวชมนะครับที่นี่
สวนลอยฟ้า
ก็ใครที่มาเที่ยวนะครับก็แวะมาได้นะครับเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ เพราะนี่ครับสะพานจะอยู่ระหว่างกลางนะครับถนนทั้งสองเส้นเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านบน นี่ครับทุกคนสวยมาก ครับทุกคนงดงามมากๆตอนนี้ครับวิวมาชาอัลลอฮ์ เห็นไหมฮะ มาชาอัลลอฮ์วิวดีมาก แล้วก็ฟ้าวันนี้แบบ ยอดมาก ฟ้าสวยมากดูครับทุกคนดู บรรยากาศดีมากวันนี้ นี่ครับเมืองกรุงเทพนะฮะ ก็มีอีกเอ่อที่หนึ่งนะครับตรงก็คือจะเป็นมัสยิดตรงนี้นะฮะ ซึ่งอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเอ่อมักริบนะครับอาจจะไปละหมาดที่นั่นหรือไม่ก็อาจจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ แต่วันนี้อยากให้ทุกคนบรรยากาศของ ตัวเมืองกรุงเทพนะครับยามเย็น นี่อากาศไม่ร้อนนะครับ นะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะฮะ ก็ยังอยู่ที่เอ่อสวนลอยฟ้า เอ่อเจ้าพระยานะครับ ซึ่งงดงามมากจริงๆ ฝั่งโน้นจะเป็นสะพานอะไรผมไม่แน่ใจนะแต่เป็นสะพานเหล็กนะครับ เป็นวิวที่แบบประทับใจมากๆมาครั้งแรก ที่สะพานตรงนี้นะ ก็ใครมากรุงเทพนะครับก็แวะมาเที่ยวได้นะ งดงามมากๆ นะครับวิวตอนเย็นนะฮะ มีสองฝั่งนะครับฝั่งโน้นก็มีหันไปที่สะพานเหล็กก็มีนะครับ ฝั่งโน้นได้ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิด กัวตัลอิสลามนะครับซึ่งเป็นมัสยิดปิดท้ายในวันนี้นะครับชุมชนของมุสลิมนะครับ เป็นย่านตึกแดงนะครับแถวนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นคลังสินค้านะครับของสมเด็จพระเจ้าพระยาองค์น้อยนะครับซึ่งก็ได้มอบได้สร้างเป็นสุเหร่านะครับแล้วก็ได้กลายเป็นมัสยิดในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ว้าว เราสวยมากครับทุกคน นี่นะ สวยมาก มาชาอัลลอฮ์ นี่คือแบบ ทุกอย่างก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นติด แม่น้ำเจ้าพระยาบนมันก็จะเป็นสวนลอยฟ้าเมื่อกี้ที่เราไปมานะฮะ มาชาอัลลอฮ์ แล้วนี่ครับมัสยิดงดงามมากๆลากันเพียงเท่านี้นะครับกับฝั่งธนนะครับซึ่งเป็นมัสยิดของ เอ่อมุสลิมปัตตานีนะครับเมื่อก่อนที่เข้ามาสร้างเป็นสุเหร่าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นมัสยิดนะครับงดงามมากติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น วัดจีนนะฮะ เป็นอะไรที่แบบ สุดๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับดูยามเย็น นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมและก็สวัสดีครับ
ถ้ามีเวลาไปเยี่ยมมัสยิดกุฎีขาวนะมัสยิดบางหลวง เออช่างรุ่นก่อนรุ่นสมัยก่อนเนี่ย